สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ก็วันนี้ผมอยากจะมาอัปเดตภาพรวมตลาดนิดหน่อยนะ ตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็ตัว Altcoin นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะตัว VeChain นะ หลายๆคนคงสงสัยนะว่าทำไมตัว VeChain เนี่ยถึงดู ไม่ราคาไม่ขึ้นแบบมีนัยสำคัญอย่างช่วงกลางๆปีที่ผ่านมานะ วันนี้ผมก็อยากจะมาวิเคราะห์ราคาตัว VeChain หน่อยว่าเราอยู่ที่จุดไหนนะครับ แล้วก็เราอยู่ในจุดที่พร้อมที่จะวิ่งขึ้นไปหรือยังนะครับ ซึ่งดูภาพรวมตลาดนิดหน่อยนะ ก็วันนี้ค่า Fear and Greed Index ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ ก็ขึ้นมาใน level Fear นะ ก็ ดีขึ้นมาจากเมื่อวานเยอะเลยนะ เมื่อวานอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะ วันนี้ขึ้นมาที่ สี่สิบห้า หลายๆคนนะและนักวิเคราะห์ฝรั่งหลายๆคนเท่าที่ผมตามดูเนี่ยก็คิดว่าช่วง การวิ่งขึ้นในช่วงคริสต์มาสเนี่ยอาจจะอาจจะเป็นไปได้นะสำหรับตัว Bitcoin แล้วก็ตัวตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัว Bitcoin เองวันนี้ก็ dominate ตลาดอยู่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ Market Cap ก็ยังอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามห้า สอง จุดสอง ประมาณเนี่ยนะครับ trillion นะครับ ใน วันสองวันที่ผ่านมาก็ยัง sideway sideway อยู่ตัว Bitcoin ก็ขึ้นมา ที่ประมาณ สี่สิบเก้า เอ่อ สี่สิบเก้า เค นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญนะ ตัวที่ขึ้นมาเยอะๆเลยตอนนี้ก็คือตัว Luna นะทำ ใกล้ที่จะ ไปทำ all time high เดิมนะ จริงๆน่าจะทำ all time high ไปแล้วนะครับ ในช่วงน่าจะเมื่อวานนะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ย่อต่ำลงมานิดหน่อยนะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม เหรียญ นะ ตัว Luna ผมก็มีพูดไปในคลิปตัว ก่อนหน้านี้นะ คลิปนี้นะครับ วิดีโอตัวนี้นะ ที่ผมคิดว่าเป้าราคาของ Luna จะไปที่เท่าไหร่บ้างนะ แล้วก็ ผมมีแผนที่จะขายออกที่เลเวลไหนบ้างนะสำหรับตัว Luna นะครับ ก็นั่นก็เป็นภาพรวมตลาดนะ ตัว เมื่อวานนะผมพูดถึงตัว Cardano นะผมพูดถึงตัว Cardano ว่าเราอยู่ในจุดที่ Cardano นั้นเนี่ยจะกลับมา พลิกกลับมาขึ้นหรือยังนะ ซึ่งหลายๆคน ดูข้อมูลจากเมื่อวานแล้วเนี่ยก็เท่าที่ดูข้อมูลเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่าเราก็อยู่ในจุดที่ตัว ADA เนี่ยก็น่าจะอยู่ในจุดที่ต่ำ oversold แล้วนะครับ แต่ถามว่ายังมีโอกาสที่จะย่อต่ำไปกว่านี้ไหมนะ level strong support ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเหรียญถึงประมาณ หนึ่งจุดสาม เหรียญนะ ซึ่ง ก็ยังมีนะ แต่ผมคิดว่า strong support น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเหรียญนะสำหรับตัว ADA นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูตัว ตัวโปรเจกต์ต่างๆนะที่อยู่ใน Ecosystem ของตัว Cardano เนี่ยในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็มี volume การเทรดนะที่มากที่สุดเนี่ยก็คือเป็นตัว Orion Orion นะครับโปรโตคอลนะซึ่งตัวนี้เป็นตัวเหมือน เหมือนเป็นตัวทำเรื่องของ Decentralized Exchange แล้วก็ Centralized Exchange คือเป็นเหมือน Gateway Gateway นะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Gateway ให้เชื่อมต่อไปยัง ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ด้วยนะสำหรับ Orion Protocol นะซึ่งก็ มีเทรดที่ Binance KuCoin Coinbase แล้วก็ Uniswap นะตัว Ergo นะก็เป็นอีกตัว DeFi ตัวหนึ่งนะที่รันบนตัวเอ่อ Cardano Ecosystem นะก็มี volume การเทรดรองต่ำลงมาจากตัว Orion นะ ตัว เอ ดี เอ็กซ์ นะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Decentralized Exchange อีกตัวหนึ่งนะก็มี volume การเทรด รองต่ำลงมานะครับแล้วก็ตัว Singularity Net นะครับ ก็ทำเรื่องของตัว Decentralized เอ ไอ Marketplace นะ ที่รันบนตัวที่เป็นส่วนหนึ่งของตัว Eco Cardano Ecosystem นะแล้วก็มีตัว Charlie ทรีนะก็ย่อต่ำลงมานี่ก็เป็นโปรเจกต์ต่างๆนะที่ มี volume การเทรดเรียงมากจากมากที่สุดไปหาต่ำที่สุดนะในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาที่รันบนตัว ที่เป็นส่วนหนึ่งของตัว Cardano Ecosystem นะหลายๆตัวก็ยังเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ Token อยู่นะเป็นตัวที่มิ้นบนตัว Ethereum Network อยู่นะแต่ว่าในอนาคตเขาก็จะย้ายมา ที่ตัว Cardano นะทันทีที่สะพานเชื่อมต่อ หลายๆหลายๆหลายๆโปรเจกต์ก็เริ่มทำ bridge นะที่จะเชื่อมต่อจากตัว Ecosystem จากย้ายจากตัว Ethereum ไปสู่ตัว Cardano นะ นี่ก็เป็นภาพรวมของตัว Cardano นะก็วันนี้ผมอยากจะพูดถึงตัว VeChain นะตัว VeChain เนี่ย เมื่อวานผมโชว์กราฟกราฟเนี่ยนะครับจากช่อง Benjamin Cloud นะ ซึ่งเขาโชว์ให้เห็นนะเขาโชว์ให้เห็นว่า ถ้าเราวัด performance ตัว อาร์ โอ ไอ เนี่ย return of investment เนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือน มีนาปีที่แล้วเป็นต้นมาก็คือเป็นช่วงที่ย่อต่ำที่สุดเนี่ย มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มี coin ตัวไหนบ้างที่ให้ performance ได้เยอะที่สุดนะจะมีสองตัวนะก็คือตัว Cardano ก็คือเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว VeChain นะเส้นปะสีเขียวตรงนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ให้ผลตอบแทนประมาณ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เลยทีเดียวนะถ้านับจากช่วงเดือนมีนาปีที่แล้วนะครับ ดังนั้นดังนั้นเนี่ยก็ไม่เห็นไม่ไม่แปลกนะที่จะเห็นทั้งตัว VeChain นะแล้วก็ตัว Cardano เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ sideway sideway อยู่ตอนนี้นะเพราะว่า ตั้งแต่ช่วงมีนาจนถึงช่วงกลางปีนี้นะช่วงเมษาพฤษภาเนี่ย ทั้งสองทั้งสอง coin เนี่ยทั้งตัว VeChain และตัว Cardano เนี่ย เป็น coin ที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยเยอะมากนะให้ผลตอบแทนเยอะมากนะ ดังนั้นเนี่ยลองมาดูกราฟกันหน่อยนะลองมาดูข้อมูลกันหน่อยว่าตัว VeChain เนี่ยมันมันอยู่ในจุดไหนแล้วนะแล้วก็อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดหรือยังนะแล้วก็พร้อมที่จะวิ่งกลับขึ้นไปหรือยังนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมลองเข้าไปดูใน ใน Twitter ของ VeChain Foundation นะจริงโปรเจกต์ต่างๆของเขาเนี่ยก็ยังมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะในในใน Twitter ของเขานะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องของ DeFi แล้วก็ เอ็น เอฟ ที นะดังนั้นเนี่ยเห็น VeChain ราคา ย่อๆขดๆ sideway อยู่ตอนนี้แต่ว่า โดยภาพรวมแล้วเนี่ยโปรเจกต์ต่างๆนะแล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆของโปรเจกต์ต่างๆที่รันบน VeChain Ecosystem เนี่ย ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะถึงแม้ VeChain จะทำเรื่องของ Supply Chain นะแต่ว่าเขามีแพลตฟอร์มที่ทำเรื่องของ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ DeFi ด้วยเช่นกันนะ ก็มาดูราคาของตัว VeChain นะ ก็ถ้าดูราคาของ VeChain เทียบกับมูลค่าของ Stablecoin USDT เนี่ย ก็จะสังเกตว่าราคาปัจจุบันของ VeChain เนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดเซนต์นะหรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด เหรียญนะครับ ก็ถามว่าอยู่ในจุดที่ต่ำหรือยังถ้าเทียบกับ ตัว Indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ย ก็ค่อนข้างอยู่ในจุดที่เรียกว่าจุด ต่ำแล้วนะตรงนี้นะแตะเส้นนี้ทุกครั้งก็จะวิ่งกลับขึ้นไปนะแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะย่อต่ำลงมา เอ่อกว่านี้ไหมก็มีนะเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ที่ต่ำที่สุดคืออยู่อยู่ที่เลเวลประมาณนี้นะอยู่ที่ประมาณ เอ่อสามสิบเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ย อาร์ เอส ไอ เราอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่นะแต่ว่าทุกครั้งที่แตะเส้น อาร์ เอส ไอ ตรงนี้เนี่ย ตัว ราคาของ VeChain ก็จะวิ่งกลับขึ้นไปนะ จุดนี้นะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะแล้วก็ จุดนี้นะแล้วก็จุดนี้นะถ้าดูใน weekly weekly time frame มันก็จะเห็นว่าแท่งตรงนี้ก็เป็นสีเขียวแล้วนะครับก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะที่ที่บอกว่า VeChain ก็น่าจะวิ่งกลับขึ้นไปแล้วนะหรือว่าอาจจะ sideway อยู่สักพักหนึ่งนะแต่ว่า worst case เนี่ยอาจจะย่อต่ำลงมาถึงประมาณ ห้าเซนนะประมาณห้าเซน นะตรงนี้ก็เป็นเลเวลที่ห้าเซนแปดเซนนะก็อยู่ในเลเวลที่ VeChain อาจจะวิ่งในในช่วงราคาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าดูจาก indicator อาร์ เอส ไอ ประกอบแล้วประกอบแล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าก็คงอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดอยู่นะตอนนี้ก็คงจะกดๆอยู่ sideway ตรงนี้ไปสักพักหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าเราจะดู VeChain เทียบกับตัว Ethereum นะ Ethereum ก็เป็น King of Smart Contract อีกตัวหนึ่ง ถ้าดูเทียบมูลค่ากับตัว Ethereum ถามว่าเราอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดหรือยังนะ อ่าก็อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะถ้าจะดูราคาตรงนี้นะครับ มันก็ทุกครั้งที่แตะจุดนี้นะมันก็จะวิ่งกลับขึ้นไปนะแตะจุดนี้ก็จะวิ่งกลับขึ้นไปนะแตะจุดนี้ก็จะวิ่งกลับขึ้นไปนะ แต่จุดนี้ก็จะ รอดูอีกทีนะว่าจะวิ่งกลับขึ้นไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านะ แล้วก็ถ้าเราจะดูเทียบกับตัว อาร์ เอส ไอ ประกอบกันเนี่ยก็ ตัว level อาร์ เอส ไอ ที่มันอยู่ที่จุดปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในจุดที่เรียกว่า ย่อต่ำลงมาที่สุดแล้วนะถ้าเทียบกับข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะดังนั้นถ้าเทียบข้อมูล VeChain กับมูลค่าของตัว Ethereum เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งที่ชี้เห็นว่าก็เราก็อยู่ในจุดที่ต่ำแล้วนะสำหรับตัว ตัว VeChain นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูตัว VeChain เทียบกับตัว Bitcoin นะ BTC ถามว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดหรือยังนะ ก็มีโอกาสที่ย่อต่ำลงมากว่านี้นะสำหรับตัวมูลค่าของ VeChain เทียบกับตัว Bitcoin นะ ซึ่งตรงนี้หมายความว่าอะไรนะหมายความว่า เราอาจจะเห็นตัว VeChain sideway ไปสักพักหนึ่งนะเทียบกับมูลค่า Bitcoin นะครับ อ่านะครับแล้วก็ตัว Bitcoin อาจจะพุ่งสูงขึ้นไปนะหรือ ตัว VeChain อาจจะ ทำผลงานได้ได้ดีไม่เท่ากับตัว Bitcoin นะอาจจะบวกนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะ Bitcoin อาจจะสูงกว่าดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นการ sideway sideway ไปสักพักหนึ่งนะสำหรับตัว VeChain เทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin นะ เพราะว่าถ้าเราจะดูเทียบกับ Indicator อาร์ เอส ไอ นะจะเห็นว่าจุดที่ต่ำจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณจุดตรงนี้นะใน weekly time frame นะ ปัจจุบันเราอยู่ที่จุดนี้นะอยู่ที่จุดนี้ ถามว่ามันอาจจะ กลับขึ้นไปไหมก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเช่นกันนะ นี่ก็เป็นเทียบกับมูลค่าตัว Bitcoin นะผมย้อนกลับไปดูเทียบกับมูลค่า USDT ทีหนึ่งกับมูลค่าของตัว Stablecoin นะ อันนี้ผมจะลอง วัดให้ดูนะว่า จากจุด เดือนมีนานะก็คือจุด ตรงนี้นะครับมาถึงจุดสูงสุดเนี่ยตัว VeChain นั้นพุ่งขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ เลยนะประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะหรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เท่านะตั้งแต่ช่วงโควิดรอบแรกนะช่วงเดือนมีนารอบแรกซึ่งหลายๆ coin รวมทั้งตลาดหุ้นด้วยนะก็ย่อต่ำมาแต่ว่าเราเห็นว่าตัว VeChain นั้นเนี่ย ถือว่าให้ผลตอบแทนได้เยอะเลยนะเราเลยเห็นกราฟตรงนี้ว่าตัวเส้นประสีเขียวเนี่ย มันพุ่งสูงขึ้นไปเลยนะรวมทั้งตัว Cardano ด้วยนะดังนั้นก็ไม่แปลกที่มันจะวิ่งมาหามูลค่าที่แท้จริงของมันก่อนนะก่อนที่จะแล้วก็ขดๆไปสักพักก่อนนะก่อนที่จะ วิ่งต่อขึ้นไปนะตัว VeChain VeChain นั้นเป็นโปรเจกต์ที่ มีอนาคตอยู่แล้วนะเป็นโปรเจกต์ เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะที่ทางประเทศจีนเนี่ยให้ไป operate เรื่องของ supply chain ได้นะในประเทศจีนนะ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะเห็น โปรเจกต์น้อยโปรเจกต์นะที่สามารถที่จะไป ไป run หรือว่าไป operate บนในประเทศจีนได้นะ VeChain VeChain เป็นหนึ่งในนั้นนะ VeChain เป็นหนึ่งในนั้นนะที่สามารถที่จะไป operate ในเรื่องของ supply chain ที่ประเทศจีนได้แล้วก็รู้สึก founder ก็จะเป็นคนจีนด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนั่นก็เป็นตัว VeChain นะ สำหรับตัว MATIC นะตัว MATIC ดูราคาตัว MATIC นิดหน่อยนะ MATIC เองเทียบกับมูลค่าของตัว USDT นะเทียบกับมูลค่าของ USDT ก็ดูจาก trend line แล้วเนี่ยก็ เรียกได้ว่า up trend นะสำหรับตัว MATIC ก็ ถ้าดูใน weekly ตัว weekly time frame เนี่ยก็รอทะลุเส้น แนวต้านตรงนี้นะอยู่ประมาณราคาประมาณ สองจุดหก เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าทะลุแนวต้านตรงนี้ได้เนี่ย Matic ก็จะสามารถที่จะทำ all time high ใหม่ขึ้นไปได้นะ ลองดูใน time frame ที่สั้นลงมาหน่อยก็คือใน time frame ที่เป็น ตัว weekly เอ่อตัว daily time frame นะ ก็เขียวมา สอง วันแล้วนะครับ ก็ รอที่จะ break out ตรงแนวต้านตรงนี้นะที่ประมาณ สองจุดหก สองจุดเจ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ ก็รอ confirm ตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเราจะดูตัว Matic เทียบกับตัว Ethereum ก็เรียกว่าอยู่ในจุดที่ เป็น up trend เช่นกันนะ ซึ่งแนวต้านตรงนี้นะอยู่ที่ประมาณ จุดนี้นะอยู่ที่ประมาณเส้นขาวข้างบนนี้นะ ก็ สี่ก็ห่างจากจุด all time high เดิมนะเทียบกับตัวมูลค่า Ethereum ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัว Matic แล้วก็ถ้าเราจะดูเทียบกับตัว ใบตัว Bitcoin นะครับ ก็ Bitcoin ก็ ห่างจาก all time high เดิมเนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ จากจากราคาปัจจุบันไปหา all time high เดิมที่ ไปหาแนวต้านเดิมนะกับตัว Bitcoin ก็ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสมมติว่าถ้าราคา Bitcoin นิ่งๆอยู่นะแล้วก็ตัว Matic ยังวิ่งขึ้นไปอยู่เนี่ย ตัว Matic ก็จะขึ้นไปอาจจะสามารถที่จะขึ้นไปได้ประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันเนี่ย ก็น่าจะประมาณสามเหรียญนะประมาณสามเหรียญนะ ถ้าเกิดเทียบกับมูลค่า Bitcoin แล้วก็ถ้ากลับไปที่แนวต้านเดิม ต่อมูลค่า Bitcoin เนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามสิบเอ็ด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ คิดว่า น่าจะไปที่ประมาณสามเหรียญได้นะถ้าถ้าเกิด Matic ยัง uptrend แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งผมดูใน Twitter ของ TechDev นะเขา เทียบ pattern ให้ดูนะระหว่าง ราคาตัว Matic นะเทียบกับ ราคาของ Ethereum ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงเริ่มต้นของโปรเจกต์ตัว Ethereum นะ แล้วก็เทียบกับตัว Matic เองเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นว่า pattern คล้ายๆกันนะ pattern คล้ายๆกัน ก็จะ break out ตรงนี้แล้วนะแล้วก็วิ่งไปทำ all time high ตอนนั้น Ethereum ทำ all time high ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะถ้าเกิดเป็นใน pattern เดียวกันนี้เนี่ย Matic เราอาจจะเห็น Matic ไปอยู่ที่ประมาณ หก หรือประมาณ เจ็ด เหรียญได้นะ สำหรับ all time high ของ Matic นะรอบนี้นะ โอเคนั่นก็เป็นตัว Matic นะข่าวของ Matic ก็เมื่อวานผมอัปเดตไปวันก่อนผมอัปเดตไปตัว Uniswap เวอร์ชันสามนะครับก็จะไปรันบนตัว Matic นั่นก็จะเป็น อีกเพิ่ม Ecosystem ของ Matic นะแล้วก็ทำให้ตัว Uniswap เนี่ยจะมีค่า fee ที่ต่ำลงนะก็ transaction ที่เร็วขึ้นด้วยนะครับ นั่นก็เป็นตัว Matic นะมาดูตัว Bitcoin กันบ้างนะตัว Bitcoin หลายๆคนนะก็วิเคราะห์กันว่าช่วงคริสต์มาสเนี่ยตัว Bitcoin น่าจะดึงตลาดขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราดูเทียบกับ indicator ต่างๆหลายๆตัวเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็น indicator ตัว Momentum นะก็ uptrend ขึ้นไปแล้วนะสำหรับตัว Momentum นะสำหรับตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ยังรอ confirm อีกทีหนึ่งนะแต่ว่า ถ้าดู เทรนแล้วเนี่ยก็ถือว่าตัว Bitcoin ย่อต่ำลงมานะแตะเส้น bottom ตรงนี้แล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปแล้วนะทั้งตัว indicator ดูตัว indicator อาร์ เอส ไอ ประกอบแล้วก็ตัว Momentum ประกอบด้วยนะ หรือถ้าดูตัว ประกอบกับตัวเส้น อาร์ เอส ไอ นะใน time frame สามวันนะครับเราสังเกตว่าทุกครั้งที่แตะเส้น อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด นะครับราคา Bitcoin ก็วิ่งกลับขึ้นไปนะแตะเส้นล่างตรงนี้ก็วิ่งกลับขึ้นไปนะแตะตรงนี้ก็วิ่งกลับขึ้นไปนะปัจจุบันเราแตะตรงนี้แล้วนะเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยหัวก็ชันขึ้นไปแล้วนะดังนั้นก็เป็นไปได้นะว่าช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยราคา Bitcoin ก็น่าจะวิ่งกลับขึ้นไปนะ ใน Twitter ของ TechDev เองเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบนะราคาของ Bitcoin นะ pattern ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบ นะ ซึ่งนอกจากตัว pattern ของราคาแล้วเนี่ย ดู indicator ต่างๆประกอบไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ กับตัว เอ็ม เอ ซี ดี แล้วเนี่ย pattern ก็คล้ายๆกันนะว่าปัจจุบันเนี่ยราคา Bitcoin ก็อยู่ในจุดที่แตะเส้น trend line ข้างล่างแล้วนะแล้วก็พร้อมจะวิ่งกลับขึ้นไปนะ โอเคนั่นก็เป็นภาพรวมของตัว Bitcoin นะสำหรับตัวผมเองดูเปรียบเทียบ indicator ต่างๆนะสำหรับของตัว Bitcoin แล้วเนี่ยผมก็คิดว่า อีกประมาณอาทิตย์สุดท้ายหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์เนี่ยที่เหลือของของเดือนธันวาคมเราอาจจะเห็นได้เห็นราคา Bitcoin วิ่งขึ้นก็เป็นได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากสมัครเป็น supporter ช่องก็สามารถกดสมัครใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้นะผมก็จะมีทำวิดีโอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ต่อครั้งนะ สำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ